สวัสดีครับวันนี้กลับพบกับผมกับช่อง Topstory เช่นเคยนะครับ วันนี้ Sandbox เข้าสู่วันที่ ยี่สิบหก ของตัว Alpha Part นะครับ แล้วก็ตัววันนี้นะครับ ชื่อ map คือ Deadmau five tower of light นะครับ ก็โดยตัว quest พอเราเสร็จแล้วใช่ไหมครับ จะเป็น สิบทับสิบเจ็ด ครับ แล้วก็วันที่ สิบเอ็ด ตุลานะครับ จะมีทำอีกรอบคือเอ่อศูนย์ทับเจ็ด อีกรอบนะครับ โอเคครับ ก็ไปดูสิ่งที่น่าสนใจสักครู่แล้วเดี๋ยวไปดูตัวคลิปกันเลยนะครับ กระดานเทรด Bitget ฟรีค่าธรรมเนียม spot ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามารถปั้นพอร์ตจากเล็กไปใหญ่ได้ด้วยตัวคุณเอง มีระบบ Copy Trade และระบบ Demo Future สำหรับให้ทดลองเล่นกัน รวมถึงพิเศษสุดวันนี้สำหรับคนที่สมัครจะมีโอกาสได้รับรางวัลถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท และพบกันที่ bitget dot com โอเคครับ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาอยู่ที่ตัว map แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆเออพิมพ์ respawn ได้ก็พยายามใช้ตัวนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไล่ทำทีละ quest เพื่อให้เพื่อนๆอาจจะไม่ต้องงงนะครับ ก็ให้ไอ้ quest แรกนะครับ ก็คือเราเก็บตัวนี่ครับ นี่ครับ ขึ้นมาเก็บนี่สักสองอันก่อนก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ลงไปข้างล่างต่อนะ นี่ ไม่ต้องขึ้นมาสูงครับ แล้วก็กระโดดลงไปเลย เราพยายามเก็บไอ้ตัวพวกเนี้ยให้มันได้จากข้างบนเยอะๆก่อนนะครับ แล้วค่อยไปเก็บข้างล่าง เพราะว่าข้างล่างแต่ละจุดมันค่อนข้างไกลกัน เดี๋ยวเราลองดูได้เลยครับ นี่ ก็โดดลงมาแล้วก็เก็บตามทางนี่ครับ ขึ้นไปปีนข้างบนแล้วก็เก็บตามทางมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ย หรือก็เนี่ยพอเก็บไปสักพักหนึ่งก็ respawn ขึ้นมาแล้วก็มาดูแต่ละจุดนะครับ ถ้าตรงไหน respawn ไม่ได้เพื่อนๆก็ เออเดี๋ยวก็แป๊บนึงนะก็ respawn ขึ้นมาไม่ได้ก็เดี๋ยวก็เดินเอาก็ได้ครับ เพราะว่าบางทีด่านตอนเนี้ยค่อนข้าง bug bug ค่อนข้างเยอะนะครับ โอเค แล้วก็เก็บตรงนี้อันนึง เราพยายามเก็บข้างบนให้หมดก่อนครับ เพื่อว่าแบบว่าเพราะข้างล่างมันจะเก็บยากกว่านะ ผมก็เลยว่าเออจะมาหาทางที่แบบว่าเก็บตรงนี้ให้หมดก่อนเพราะมันจะได้ง่ายๆนะครับ นี่ มันจะมีซ่อนๆอยู่เงี้ย เพราะว่าไอ้ข้างล่างอ่ะแต่ละจุดอ่ะแต่ละที่มันค่อนข้างไกลกัน เดี๋ยวผมก็เลยแบบว่าเออให้มาเก็บตรงนี้ก่อนแล้วกัน นี่เห็นไหม เก็บไปเลย ก็มันเก็บทั้งหมดประมาณสี่สิบอันก็เก็บพยายามเก็บให้ได้เยอะที่สุดครับ นี่เป็นตัวหนูไอ้ตัวนี้นะครับ เป็นหน้ากาก โอเคแล้วลงไปชั้นล่างนะครับ มันจริงๆมันมีหลาย quest แต่ว่าเดี๋ยวค่อยมารับทีละ quest ดีกว่าเพื่อนๆจะได้ไม่งงนะ ผมก็เลยแบบว่าเออทำแยก quest ให้ดูเผื่อคนเออติดตรงไหนจะได้แบบว่ามาดูย้อนหลังได้จะได้ไม่งงนะ นี่มาทางนี้ต่อ แบบมันค่อนข้าง bug ครับจริงๆ ตอนช่วงเนี้ยมัน ไม่รู้เป็นอะไรนะ บางทีก็ คุยกับ เอ็น พี ซี ก็ไม่ค่อยได้นะ ผมก็ไม่ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกัน บางที map มันเป็นอย่างเงี้ย ผมก็เลยแบบ เออมันเป็นที่น่าจะเป็นที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ บางทีมัน bug บางทีมัน lag น่าจะเป็นตัวของตัวเกมนะครับ ผมก็เลยว่าเออ ลองดูทำทีละ quest ดีกว่า บางทีมัน bug เยอะครับตอนเนี้ย โอเค ถ้าข้างบนหมดแล้วเดี๋ยวเราก็ลงไปข้างล่างดูได้ครับ โอเค ค่อยๆไต่ลงไปนะครับ จุดแรกที่ที่จะให้มาดูนะก็ตรงนี้ตรงใต้บันไดแต่ละจุดนะ มันจะมีพวกเอ่อนี่วางอยู่ข้างๆนะเนี่ยเดินไปเลยฮะ แล้วก็ไล่ไล่ไปตามแม่น้ำก็แม่น้ำก็มีอันนึงนะเนี่ยไล่ไปก่อน จะไล่เป็นจุดๆทางนี้ก็ได้ แล้วก็ออกไปสู่วงนอกนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมเข้าไปดูถ้าเดินในน้ำพยายามกระโดดดีกว่าเพราะมันจะช้านะเนี่ย แล้วก็เก็บวงในวงในก็ได้เพื่อนๆจะได้ไม่งงนะเก็บวงในให้เสร็จก่อน เผื่อใครงงก็เออจะได้เริ่มถูกนะครับนี่ก็มาตามทางนี้ก่อน โอเคน่าจะวงในเอาให้หมดวงในก่อนจะได้ไม่งงนะโอเค เก็บวงในให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเก็บวงนอกตามจุดๆนะครับแต่ละจุดมันก็จะมีจุดเก็บแต่ละที่ต่างกันนะโอเคเก็บหมดแล้วแล้วก็ลงไปในหลุมมันนี้ก่อนก็ได้ครับ นี่ สี่สิบตัวนะโอเคเรียบร้อย ยี่สิบสี่แล้ว แล้วก็ขึ้นมาทางนี้ฮะ ขึ้นมาทางนี้ อันนี้มีแค่ตัวอันนี้มีแค่ตัวเดียวนะแล้วก็ไปต่อเลย มันจะมีตามทางครับแต่ละจุดมันค่อนข้างไกลผมเลยว่าพยายามจริงๆมันมีเก็บข้างบนได้อีกแต่ว่าเราลองดูลายๆหลายๆรอบก็ได้ว่าเออไปทางลายไหนแล้วมันวิ่งเร็วกว่าเดิมนะโอเค ผมก็พยายามมาทางที่แบบว่าเออเพื่อนๆจะได้ไม่งง เพราะบางทีมันมีบางจุดตรงข้างในที่มันจะเริ่ม quest แต่พอรับแล้วมันก็จะเริ่ม quest เลยผมก็เลยแบบว่าเออทำแยกให้ดีกว่าจะได้ไม่งงนะ โอเคลงมาทางนี้ โอเคมาต่อไอ้ตรงสีแดงๆถ้าลงไปก็คือตายเลยนะครับอันนี้ เราก็โดดข้ามไป นะมันจะแหลกๆบ้างบางที เป็นที่ตัวเซิร์ฟเวอร์นะถ้าผมจำไม่ผิดก็มันเป็นแบบนี้แหละ โอเคแล้วก็ไปตามทางไปตามทางนี่แล้วก็ในห้องนี้มีสองอันนะ มาเลย โอเค เดี๋ยวเราก็ต้องกลับมาอีกครับเพราะพวกจุดนี้มันจะเป็นจุด quest ของตัวอื่นนะโอเคจะจะทำแยกจะได้ไม่งงนะกันนะจะได้หาเจอง่าย เอาเป็นเรื่องแล้วตาย ตายก็ไม่เป็นไรครับตายก็กลับมาที่เดิม โอเคแล้วก็เมื่อกี้ถึงไหนแล้วแถวๆเอามาตรงนี้ก็เลยครับตรงปราสาทตรงนี้ก็ได้ปราสาทตรงนี้ก็มีอีก โอเคเดินมาเก็บอันนี้นะฮะ โอเค แล้วก็ขึ้นมาทางนี้สามหกแล้ว มาตรงปราสาทตรงนี้ก็ได้ครับปราสาทตรงนี้มันมีค่อนข้างเยอะนะหลายอันก็ น่าจะทำให้ครบได้เร็วกว่า เสร็จปุ๊บเราก็ออกไปข้างนอกปราสาทตรงนี้นะครับมันจะมีอีก ตรงนี้อันนึง แล้วก็ตรงฝั่งนี้อันนึง สามแปดแล้ว สามเก้าแล้วก็ตรงขึ้นมาตรงนี้ฮะนี่ โอเคเห็นไหมสี่สิบอันแรกเสร็จแล้วครับ ต่อไปเอาเป็น quest ที่สองแล้วกันน่าจะ คุยต่อครับไอคนนี้ก็คือคุยคนที่ชื่อออตโต้นะครับ โอเค ไปตามทางนี้ก็ได้ครับไปซ้ายก่อนผมว่าจะค่อนข้างดีกว่า คือลงไปในหลุมเสร็จปุ๊บเขาจะให้คุยกับเอ่อตัว คันโยกนะครับ กดทีเดียวพอนะครับแล้วก็ไปได้เลย อ้าวไม่ติดกดอีกทีฮะ โอเค พอได้คันโยกแล้วเราก็ไปตามลายเนี่ยผมว่าไปไทม์ไลน์นี้น่าจะค่อนข้างดีนะ โอเคจริงๆถ้าเกิดเพื่อนๆมี respawn ก็เร็วกว่านะผมว่าลอง สมมติว่าเราคุยเสร็จปุ๊บอันนึงใช่ไหมแล้วก็ respawn แล้วก็โดดลงมามันจะเร็วกว่านะ เนี่ยโอเคเราขึ้นทางนี้ฮะ เมื่อกี้หนึ่งนาทีสี่สิบโอเคเรามาตามทางนี้นะ นี่ จริงๆตรงนี้เราก็ respawn ไปจะง่ายกว่านะแล้วก็โดดลงมาใหม่ เมื่อกี้ตรงนู้นแล้วใช่ไหมโอเค เมื่อกี้คือเราเข้าไปในนั้นใช่ไหมแล้วก็มาทางนี้ต่อนะครับนี่เห็นไหม ถ้า respawn แล้วก็หาทิศทางดีๆเพื่อนๆจะแบบว่า เขาเรียกว่าไงมันจะหาทางจุดแล้วก็โดดลงมาได้ทีเดียวเร็วกว่านะเพราะว่าถ้ามาตามทางเนี้ยแบบเดินไปอย่างเงี้ยมันจะช้ามากครับ โอเค โอ้เดี๋ยวไม่ใช่ครับอันนี้มัน เข้าผิดทางฮะ ต้องขึ้นไปทางนี้ฮะ โอเค อ๋อ ใช่หรือเปล่าว่าแล้วผมเข้าผิดทางฮะ มันเข้าห้องสมุดตรงนี้ฮะก็ไอห้องห้องแสดงรูปภาพเออผมก็งงอยู่ โอเคครับถูกแล้วเมื่อกี้มาผิดทางเองจำผิดจำผิดช่องครับโอเค แล้วก็ไปตรงนู้นต่อนะครับนี่ ตรงสวิตช์ตรงนี้ ไอ้ที่ก็คือเราเดินย้อนต่อจากเมื่อกี้มาเลยครับไอ้ตรงที่ตรงแรกที่ผมบอกก่อนใช้ respawn เนี่ยแล้วพอมาจากทางเนี้ยก็ให้ขึ้นมาทางนี้เพราะว่า มันจะขึ้นง่ายกว่าถ้าเราไปขึ้นมาจากทางนู้นนะมันจะเป็น เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ มันจะเป็นช่องทางที่ ต้องปีนขึ้นสูงครับทางนี้มันจะเดินง่ายกว่าเห็นไหม มันก็จะเข้าตรงนี้ได้เลย เนี่ยประมาณหนึ่งนาทีสี่สิบวิก็ถือว่าค่อนข้างเร็วแล้วก็ back to auto เข้าไปคุยกับตัว quest ตัวเดิมนะนี่ ลองรับดูว่ามันจะมีไล่ quest แต่ละอัน โอเค เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยครับสิบหกวิโอเคพอเสร็จปุ๊บเราก็ respawn ครับอันนี้จะเป็น quest แรกครับที่จริงๆถ้าเกิดเพื่อนๆลงไปทางหลุมเนี่ยมันก็จะได้รับ quest เลยนะโอเคเดี๋ยวผมจะทำให้มันเร็วที่สุดนะ ไปทางนี้ก่อนปุ๊บเขาจะให้เราไปหาไอ้ตรงแสงแสงตรงเนี้ย โอเคมันจะ slow ข้างในหน่อยแล้วก็ออกไปข้างนอกนะ เสร็จปุ๊บเราก็ นี่มาตามทางนี้นะ เอ๊ะเดี๋ยวผมขอหาทางนึง ลืมทางนะอ๋อโอเคเราก็ลงมาทางนี้ อ้าวตายอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงลงไปทางนี้ก็ได้ครับ อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึง ลงทางนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอ๊ะผมว่าอ๋อนี่ครับห้องนี้หาไม่เจอครับโอเค พอเดินมาตรงนี้ปุ๊บเราก็กดตรงแสงนี่ใช่ไหมครับ แสงเสร็จปุ๊บแล้วก็ให้กด respawn ขึ้นไปข้างบนนะ แล้วก็ลงไปที่ห้องห้องนี้ใหม่อีกรอบหนึ่ง เนี่ยคุยกับคนนี้แล้วก็ผ่านเลยนะครับ ก็ประมาณแปดวิถึงสี่สิบแปดวินะครับถ้าทำให้เร็วกว่านี้ก็จะเร็วกว่าคือแบบว่าเก็บอันแรกเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ไปคุยเลยแล้วก็จะผ่านเลยครับจะง่ายกว่านี้ โอเคครับต่อไปก็จะเป็น quest ที่สองนะโอเค ลงมาทางนี้ฮะ คุยกับคนที่อยู่ตรงนั่งบาร์ตรงนี้ครับนี่ เออตอนนี้มันเหมือนมี bug นะถ้ากดตัว E รัวๆไปมันจะค้างเนี้ยแล้วก็ค้างเลยเดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวมาทำ quest นี้ใหม่นะพอดีเนี่ยครับตัวเกมมันค่อนข้าง bug นะครับ โอเคครับผมก็จะมาต่อที่ quest เดิมนะครับกดคุยตรงนี้เลยครับนี่ กดช้าๆหน่อยครับตอนนี้มันเซิร์ฟเวอร์มันค่อนข้าง bug ครับแต่ที่ผมบอกโอเคพอเราคุยเสร็จแล้วเราก็ไปตามทิศทางเลยครับ อันเนี้ยตอนนี้ map ที่แบบว่าบางทีมัน bug เพราะว่าเราแบบใช้คำสั่งไม่ได้ครับเหมือนเซิร์ฟเวอร์มันรวนๆก็ทำให้แบบว่า อันนี้ครับจะเห็นเลยว่าพยายามค่อยๆกดนะอย่าไปกดเร็วแล้วมันเกมมันจะค้างนะครับตอนเนี้ย ผมก็เลยว่าเออค่อยๆกดแล้วกัน นี่ไปตามทางนี้ฮะ ขึ้นมา ก็คุยกับคนนี้ห้าตัวแล้วก็กลับไปที่เก่า เนี่ยครับค่อยๆกดนะ ตอนนี้กดเร็วไม่ได้แล้วกดเร็วแล้วมันเซิร์ฟเวอร์รวนๆฮะเนี่ย เอาอีกแล้วมือไปโดนนะโทษทีฮะนี่ไปทางนี้ก่อน เสร็จปุ๊บเราก็ไปทางนี้ต่อนะครับไปคุยกับเอ่ออีกสามตัวนะตัว quest นี่ครับมันจะมีตามจุดบอกเลยก็คือ หาคนที่เป็น ใส่ชุดไอ้นี่นะครับนี่ มีประมาณ สามสี่ quest โอเคครับค่อยๆกดนะครับช้าๆนะ โอเคแล้วก็ไปต่อครับ เมื่อก่อนตอนแรกๆอะที่เราเล่นกันมันจะกดรัวๆได้ใช่ไหมแต่ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์มันรวนผมก็เลยว่าแนะนำว่าค่อยๆกดนะครับ ไอ้พวกคำถามเนี่ยกด E รัวๆค้างแน่นอนนะผมบอกเลย พยายามกดช้าๆกดช้าๆโอเคเสร็จปุ๊บแล้วก็เหลืออีกคนนึงฮะไปทางนี้ต่อ เหมือนจะอยู่บนยอดตรงนู้นนะถ้าจำไม่ผิดนะเออ เห็นนะฮะอยู่บนยอดเลย บางทีด่านก็จะ bug บางทีเราอาจจะใช้คำสั่ง respawn ขึ้นไปไม่ได้แล้วใช่ไหมก็คือให้เราต้องเดินเนี่ยตอนนี้ผมด่านก็ bug อีกแล้วเนี่ยคือแบบว่ามันจะเป็นที่เซิร์ฟเวอร์ค่อนข้างเยอะครับยังไงก็ลองดูให้ดี โอเค ปุ๊บ เรียบร้อยเห็นไหมแล้วก็กลับไปถ้าเรามี respawn ใช่ไหมเราก็สามารถกลับไปจุดนั้นได้เลยแต่ว่าตอนนี้มัน เอ่อกลับไม่ได้นะผมก็เลยว่าใช้เดินเอาแล้วกัน โอเค ขึ้นไปทางนี้ก็ได้ครับนี่ แป๊บนึงครับสักครู่สักครู่ แล้วก็ส่งครับ นี่แล้วก็ back to ซี เจ back to ซี เจ ก็คือแบบว่า quest ที่เราเขาเรียกว่าไงอะ ให้เรากลับไปข้างบนสุดครับ โอเค อันนี้นะครับ ถ้ามี respawn ง่ายครับ respawn ก็จะกลับมาที่จุดบนสุดเลยแล้วก็เขาจะให้ขึ้นไปทางนี้ครับเนี่ยขึ้นไปทางข้างบนเนี่ยจริงๆถ้าเพื่อนๆเออมาเก็บลายเนี่ย เก็บลายไอ้ตัวไอ้หัวเนี่ย มาทางนี้ก็ได้นะมาทางนี้ก็มีเยอะเหมือนกันประมาณสิบชิ้นได้ผมก็แต่ก็ต้องใช้เวลากระโดดค่อนข้างเออแม่นๆหน่อยอะไรเงี้ยลองดู ไอ้ที่ใสๆอย่างเงี้ยมันจะเป็นช่องโบนะช่องโบก็คือแบบว่าโดดไปแล้วหล่นนะก็ยืนให้อยู่บนสีแดงเท่านั้นนะโอเค นี่ไปตามทางเลยนะ โอเค มาแล้วมาแล้ว นี่ครับ จะเห็นได้เลยว่าไอตัวไอหูกระต่ายนี่ค่อนข้างเยอะครับ โอเค เราค่อยๆคุยนะ มันจะมีอันนี้ตอบข้อแรกตอบไปรัวๆครับเนี่ยโอเค แล้วก็ตอบอันที่สามนะครับ นี่ครับ quest ก็ The Box ก็จะเสร็จเรียบร้อยครับ โอเคครับ วันนี้ตัว quest ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่อง Topstory เลยครับ แล้วก็พบเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ